คน เดี๋ยวเราจะจัดการแกงกัน นี่คอยดูว่ายังใช้ได้อยู่ไหม เดี๋ยวเราพยายามจะทำให้มันเนียนที่สุดนะครับผมทุกคน มองไม่ห่างเลย เดี๋ยวลองก้มดูนะ ไม่รู้จะก้มได้หรือเปล่า น่าจะก้มไม่ได้หรอกมั้งทุกคน ยกมือไว้ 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 <laughs> ทุกคนรู้ไหมผมทำอะไร แจงมันไปไล่ไก่เจียว แจงไก่เจียว แจงมันไปไล่ไก่เจียวนะครับผมทุกคนเมื่อกี้ แจงมันไปไล่ไก่เจียว มันคิดว่าไข่เจียวทำอะไรผมนะครับ จุ๊บแจงคิดว่าไข่เจียวทำอะไรผมไปไล่ไข่เจียว โอ้ย ไม่ขำยังไงไหวแล้วครับผม ผมก็ ผมก็นอนเลยนะครับเมื่อกี้ นอนปุ๊บ ผมโอ้ยปุ๊บไข่เจียวอยู่ข้างหน้าพอดีโดนเลยนะครับไข่เจียวเมื่อกี้ แจงไล่ไข่เจียวเฉยเลยนะครับ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะต้นไม้แก้เขินไม่ครับไม่ไปหาพี่น้องหมูแล้วน้องงดก่อนเนาะแจงเนาะ โอเคไหม งดไปหาพี่น้องหมูก่อนนะแจง